เอฟ ซี หน่อยเพิ่งเอาไปใช้ขวดหนึ่งนี่นี่นี่ เอฟ ซี คำตะกร้า ก็เดี๋ยวจะพ่นเรื่อยๆมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนี่ดินหมักดินหมัก เอาดินหมักทาน เอามาสาธิตการทาน
ว่า เป็นโทรหายังว่ามาเบิ่ง
อันนี้ถ้วยสองจุดห้า ฮะ
อืม
ดินหมักนี่ครับเพิ่มผลผลิตได้หลายครับ คือคูณสองเข้าไปอีกนะจากที่เคยได้
ไปอยู่ไก่ฮะมา
มามา มามาย่างน้ำกันเนี่ยมามามา
เลยครับมาเลย
ถ่ายเพิ่นเบิ่งเอาเดี๋ยวถ่ายวิดีโอแล้วเนาะ เอฟ ซี คำตะกร้ามาเยี่ยม มาเบิ่งว่าเป็นจังได๋สวนทางผ่านคือ สุดยอดแท้ แม่มาดูทางนี้หน่อยแต่กล้อง ต้องเดินนำหน้าแล้วแต่กล้องเนี่ย นี่นะฮะ ทาอย่างนี้แหละครับถ้าแปรงสามนิ้วจะดีมาก ดูผลผลิตดิ ต้นอ๋อต้นนี้พักไว้ก่อน พักไว้ก่อนทาไปบำรุงไปปะแป้งไป สองต้นนี้ก็พักแล้วนะ ไม่ได้เกี่ยวแต่ก็ทาไว้หน่อยนะ คือพักเนี่ยไม่ใช่อะไรนะมันออกน้อยก็เลยพัก นี่ มีพ่นไปด้วย ถ้าแปรงสามนิ้วจะดีมากเลยครับ เอฟ ซี ถ้าแปรงสามนิ้วช่างภาพถ้าเราพ่นไปแบบ ถ้าพ่นไปปุ๊บแล้วก็ทาเนี่ยมันดีเนาะมันไหลซึมดีเนาะ
เนี่ยครับ เขาเรียกว่ามันเข้าทุกอนู
เข้าทุกอนูดีขนาดเด้อ เอฟ ซี ถ้าเป็นไปได้ถ้าสองผัวเมียนะให้ผัวแบกเป้แล้ว เมียมาพ่นตามเลยเนาะ
เนี่ยเนี่ยนี่บอก
ให้เมียมาพูดให้ผัวแบกเป้แล้วเมียมาทาตาม
เออ เขาสิให้แล้วให้เขาเทนี่
เออ เพราะทามันก็ไม่ได้เปลืองนะ โอ้สุดยอด วันนี้เป็นวันเปิดขายวันแรกเลยนี่ช่างภาพเอ๊ะ วันนี้เปิดขายไอ้นะดินหมักวันแรก วันที่หนึ่งเมษายนนี่ ทนแรงต้าน เอฟ ซี ไม่ได้นะ เอฟ ซี อยากขายมาก เริ่มขายเลยวันแรกเลย เป็นทางการ นี่มันซึมอย่างนี้เลยเนาะ แถวนี้ก็ได้ครึ่งครึ่งแถวก็ทางผ่านไปเลย
ครับ
เบิ่ง สุดยอดเลยว่ะ มาแม่มาตรงนี้หน่อย
นี่นี่มาทาง
ตรงนี้มา มามาถ่ายตอนทาก็ได้ ถ่ายตอนทานี่แหละ นี่นี่ประมาณนี้ถ้าแปรงสามนิ้วเนี่ย จะดีมากๆอันนี้เพิ่งพ่นไปแล้วก็มาทาเนี่ย ต้นเล็กๆเองนะครับ เอฟ ซี ดูดิ กับยางสามนี่ ธรรมชาติมันบ่น่าจะออกเนาะคุณบอก
เนี่ยมันชอบเลย
มันไม่ได้ออกได้คันบ่มีแบบบสารบำรุงเนี่ย
นั่นแค่แต่มันอยู่
ต่อให้กินปุ๋ยทางไหนมันก็บ่กินน่ะนี่นะ
ครับ
ผมบ่ได้มาทาหรือพ่นจังซี่นะ เนี่ยบ่แม่นยาเร่งเด้นี่ครับ บ่มีส่วนผสมของยาเร่งเลย
ผมก็ไปลองคนเบิ่งรอบหนึงก็สูงกับสูงง่ายขึ้นอยู่ เพราะคนแรกผมกับไทยย้อนเสาไม่ย้ายเลยนะก็เลยไม่ได้ติดต่อ
พ่นรอบแรกกรีดไปมันก็เปลือกนิ่มดีบ่
ครับ
มันเป็นอาการมันตอบรับดีขึ้นเนาะขนาดพ่นรอบเดียว
ครับแม่นอยู่มันมันก็ตอบรับดีอยู่
เอ่อถ้าเกิดว่าพ่นบ่อยๆนะ ดีกว่านั้นเยอะ
อืม
พ่นทั้งปีนะ
พ่นไปแล้วได้กินอยู่สองมีดผมก็ไปนอนเฝ้าแม่ยายเพิ่งมาเมื่อคืนนี้
อืมพอดีว่า เอฟ ซี เสียงมันค่อยเสียงเพื่อน เอฟ ซี ค่อยนะ เพิ่งพ่นได้ครั้งเดียวแต่ว่าผลตอบรับก็ดีขึ้นแต่ถ้าใช้ทั้งปีน่ะ จะดีมาก
ครับ
ใส่ไปเรื่อยๆครับสองอาทิตย์พ่นครั้งหนึ่ง
ครับ
จะดี สองอาทิตย์พ่น
รวมมันกับวันที่สามสิบเอ็ดนะครับแต่ผมก็ได้พ่นหัวจะพ่นมืออื่นเลยพ่นมืออื่น
มื้ออื่นก็พ่นได้เลยครับ
ผมก็เอาเรื่องพ่นไป
อืม
ไปผมไปขวดนึง
ถ้าแปรงสามนิ้วจะดีมากเลย ถ้าจะแปรงสามนิ้วนะ อันนี้ก็มันมีแปรงสามนิ้วก็สองนิ้วไอ้หนึ่งนิ้วไปก่อน แปรงสามนิ้วก็ผ่าทีเดียว
มันเริ่มข้นเนี่ยแต่ว่าหญ้าหญ้าเป็น เป็นเป็นที่ของเนาะ
แล้วยาจะยา เขาก็ให้กับคนการกับคน
คน รอบนี้คนสี
เริ่มขึ้น
ข้นขึ้นแล้ว ทาดินหมักสารต้นพร้อมเนาะ แม่นบ่
แม่นครับ
<laughs> เตะเข้าประตูตัวเองน่าสังผัส
แม่นครับ
เมื่อกี้คุยกันว่าน้ำยางข้นขึ้นออกเยอะแล้วข้นมีน้ำหนักด้วยเนาะสังผัส
ครับ
สวนนี้นี่ครั้งที่สามแล้วมั้งวันนี้เนี่ย
แถวนี้
แถวนี้แถวนี้จะมีแรงสูง
ซีกฝั่งนี้นะอาจารย์ซีกแถวสัน
นะ แถวสั่น
แถวสันมันสิเป็นรอบที่สาม
อืมเรื่องเนี้ย เอฟ ซี ถ้วย สองจุดห้า ลิตร ดูมือผม เต็มถ้วย บางสวนนะหน้า หน้าฝนเนี่ยไม่ได้อย่างนี้เลยนะสุ นี่คือความมหัศจรรย์ของน้ำหมักสูตรสองของจานต้นแล้วตอนนี้มีดินหมักด้วย ผมไม่อยากคิดสภาพหน้าหน้าฝนเลยอ่ะ ผมว่าต้องหาถ้วยมาอีกถ้วยหนึ่งแต่ละต้นเนี่ย หน้าฝนเนี่ย
ครับ มันต้องต้องเอาคู่คู่คู่
คู่
คู่ถังแล้ว
คู่แบบเหมือนครูเจเอ็มนะวะ
เบอร์ที่แปดใช่ไหม
แต่ผมคิดว่าอย่างนั้นแหละสวนเนี่ยถ้าฝนเนี่ยนะ
ต้องเอารุ่นนี้อาจารย์สามลิตร
อืมเออทุนสามลิตรนี่แหละอันนี้ถ้วยถังสามลิตร เนี่ย ก็หน้าฝนนี่เนาะ
ครับ
ต้องต้องมีอีกเท่าตัวนะถ้าถ้วยหนึ่งจุดห้าก็ต้องมีอีกหนึ่งจุดห้าอีกตัวหนึ่งแต่ละต้นแต่ละต้น ไม่งั้นล้น จริงๆมองดูรู้เลย แต่ละสวนเนี่ยต้องทำให้ได้อย่างนี้ครับ เนี่ยแหละฮะตอบโจทย์เลยน้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นแล้วตอนนี้มีดินหมักด้วย เทียบจริงๆเลย สุดยอดนะสัมผัส
แม่นครับ บ่น่าเชื่อ
ภูมิใจนะว่าน่าเชื่อนะนี่คนใช้จริงๆยังบอกไม่น่าเชื่อนะ
ครับ
เอฟ ซี
อืม
เนาะ
แม่นครับบ่น่าเชื่อ
ว่าน่าเชื่อพุทธศาสนา
มันมาจากไสเนี่ย
มันมาจากไหนเอาง่ายๆถ้าเป็นวิทยาศาสตร์มันกินทางดินไม่ได้หรอกหน้านี้มันกินคือต้องให้เข้าเราให้ทางนี้ไง
ครับ
ไม่ให้ทางนี้มันก็ดูดซึมทางนี้ไป ประมาณนั้น ถ้าเราไม่ให้ทางนี้ยังไงก็ไม่ได้ต่อให้เทียบยังไงมันเพราะว่ามันไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นใช่ไหม
แม่นครับ
มันไม่มีทางคือต้องให้ทางนี้แหละ
ดินดินมันแห้งแล้ว
อืมพ่นให้มันเปียกแล้วก็ทาแล้วก็รู้สูตรไปด้วยกันเนาะหมายว่าวิธีการจัดการน่ะ
ครับ
เมียอะไรนะเมียเมียแบกเป้ป่ะ
แม่นครับ
คนแล้วก็ผัวทาเนาะเออ
ผัวท่าเมียครับอะไรหนักๆก็ให้เมียเฮ็ด
ไม่ใช่กลับกันให้ให้ผัวแบกเป้แล้วเมียมาทาทีหลังเออไม่ใช่อย่างนั้น
ว้าว ครับ
พูดผิดหลงอยู่เรื่อยเลย อืมแต่ถ้าได้อย่างนั้นอาจจะดีมากเลย ผมรู้เลยว่าทำอย่างเงี้ย ขายไปครั้งนึงแล้วกลับมาทำอย่างนี้ถ้าได้เนาะคงจะดีมาก
อืมทุกรอบอาจารย์ทุกรอบของการขาย
ทุกรอบ คือคือสักถ้าถ้าบางคนห้ามีดขายก็ห้ามีดเนาะแล้วก็มามาทำอย่างนี้ครั้งหนึ่งก็คิดว่าเหมือนเสียเวลากรีดยางครั้งหนึ่งแหละแต่ผลผลิตมันจะตามมาอีก
ครับ แม่น ครับ พักไปเรื่อยพักไปเรื่อยมื้อหนึ่งสำหรับ
เป็นเท่าตัว
มาไอ้
มาพ่นแล้วมาทา
พ่นกับทา
เหมือนเหมือนกรีดยาง
ครับ
เหมือนช่วยกันกรีดยางกับหยอดกรดไปคือเสียสละไปคือ
ครับ
คือเหมือนเหมือน เหมือนกรีดยางหกมีดก็ลดไปเป็นห้ามีดซะแล้วอีกมีดที่หกนะมามามาทาแล้วมาพ่นนะ
ครับ
ประมาณนั้น โดได้ยินไหมเนาะนะเสียงมันค่อยเนาะ
อืม
ได้ยินอยู่เนาะ
ครับ
กี่นาทีแล้วแม่ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ตัดไปคลิปใหม่เลยสวัสดีครับ
เบิด